อ๋อสองข้างทางเลยครับ มีนาโอ้ข้าวงามงาม
โอ้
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 โอ
โอ้โห
้ มายังไงนะ
เออ อ๋อสองข้างทางเลยครับ มีนาโอ้ข้าวงามงาม
โอ้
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 โอ
โอ้โห
้ มายังไงนะ
เออ โอ้ยมีเดียไม่ให้เสียงกันเลยนะโอ้หายใจเลย
ขออภัยในบางลีลาครับ ปีหน้าว่าจะลงเอฟเมียกับเฮียหมูแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ โอ้
เมื่อกี้จะตกข้างทางครับ
ศูนย์แปดทำไมทำแบบนี้เต็มหัวเราเลย
แหมพอเจอทางออฟโรดหน่อยแล้วคึกคืนนะอยู่บนทางดำมันจะหลับ
โอ้โหสุดจัดเลยตะกี้เนี่ยทำไมเล่นกันแบบนี้
ให้บรรยากาศครับให้บรรยากาศ มันต้องอย่างนี้ มันต้องสนุกสนานแบบนี้
โอ้เมื่อกี้ผมไม่เห็นเลยนะ
เออ
พี่มาเดียวมีฝุ่นกล้องหน้ารถไหมครับ
ไม่เห็น เดี๋ยวจัดให้ใจเย็นๆ
แล้วก็เสียหลักนะ
คือแบบมันมันกระเด็นมาแบบเราเราไม่เห็นเลยนะแบบโอ้โหแบบกระจกหน้าทั้งบานอ่ะโคลนทั้งนั้นเลยครับ
ตัวโกโปรเหงา
โอ้โห
ยังไงก็ศูนย์สี่ที่สุพรรณก็เดี๋ยวขัดเคลือบให้ครับ ไปดิไปดิไปดิขวานะครับ มาแซงมา
โอ้เมื่อกี้เสียวคันแรกอ่ะ
เออ
ศูนย์ศูนย์อะไรนะ
เดี๋ยวเราไปดักถ่ายรูปก่อน
คันแดง
มีเดีย
อืม
ที่ผมโทษผมไม่รู้ว่าพี่โมเดียวจะโบออกสายด้วยผมนึกว่าจะวิ่งขวาเฉยๆ
ไม่เห็นนะดิไม่รู้แต่แบบโอ้เห็นแบบสะบัดแบบโอ้โห
เสียหลัก
เสียวแวบเลยอ่ะ